เขาประสบความสำเร็จเขาไปช่วยคนอื่นอันนี้คือสิ่งที่เราได้รับ เป็นผลพวงของสิ่งที่เราสอนเข้ามาตรงนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นความ ภูมิใจมากกว่า
บางพลัดเนี่ย เป็นหมู่บ้านที่กันดารและยากจนที่สุดของจังหวัดพังงาหลังจากสึนามิไม่มีอาชีพวันเอาห้าสิบบาทก็ไม่ได้ที่เจ็ดสึนามิพอที่แปดเริ่มทำโฮมสเตย์แต่ทำไม่เป็นพอที่เก้าลูกสาวได้ไปเรียนด้วยอาจารย์ประทิน
ฉันต้องได้ความรู้ฉันต้องเอากลับมาพัฒนาหมู่บ้านของฉันมาเลี้ยงครอบครัวฉันให้ได้ความคิดอะค่ะวุฒิปวสค่ะสาขาการตลาดคนอื่นเขาเรียนสองปีแต่นี่เรียนสี่ปีอะค่ะ
พวกวิทยาศาสตร์เอ่ยคณิตศาสตร์อะไรเนี่ยเราให้เขาคำนวณได้ในการทำอะไรบัญชีครัวเรือนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนวิชาอื่นเราก็ใช้วิธีการเทียบโอนบอกไปสอนเขาถึงบ้านไปสอนการทำบัญชีครัวเรือนไปสอนเรื่องของการตลาดไปสอนเรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องของอะไรเนี่ยจากอาลีที่เมื่อก่อนเนี่ยพูดไม่เป็น ไม่กล้าเข้าหน้าคนพอได้ผ่านการเรียนไปอาลีนี่พูดคล่องมาก
ถ้าคนไหนที่ลำบากถ้าน้องไม่มีงานทำตอนนี้พี่มาทำธุรกิจแล้วน้องมาทำงานที่ร้านพี่ได้เลยพี่ให้วันละสามร้อยบาทให้มีอาหารให้สามมื้อเมื่อก่อนไม่เคยคิดอะค่ะเพราะอาจารย์ประทินบอกว่าถ้าน้องสบายแล้วน้องอย่าลืมคนข้างหลังที่เขาลำบากกว่าอาจารย์บางทีไม่ได้พูดเป็นเชิงประจักษ์อะอาจารย์ทำให้ดูอะค่ะ
คือตั้งเป้าหมายอย่างเดียวว่าอยากเป็นครูเมื่ออยากเป็นครูเราก็ต้องเป็นครูก็ช่วยให้คนคนหนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จได้อะคนคนหนึ่งเนี่ยมีหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือหน้าที่ครู
นิยามความเป็นครูที่ไม่เคยเปลี่ยนไปตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปีของครูประทินเลี่ยนจำรูนได้ถ่ายทอดมาถึงลูกศิษย์รุ่นสู่รุ่น ด้วยสิ่งที่ทุกคนพูดตรงกันคือครูพาทำและครูทำเป็นแบบอย่าง
ส่วนใหญ่จะเป็นลงพื้นที่เกาะพร้อมกับครูประทินก็ประมาณ สองสาม ครั้งค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมีบ้านเด็กปวชอีกประมาณ สองสาม หลังค่ะ เห็นความพยายามความตั้งใจของตั้งแต่แรกที่แบบฉันต้องพาเด็กคนนี้มาเรียนให้ได้อย่างเงี้ยค่ะพยายามที่จะพูดคุยกับผู้ปกครองพยายามที่จะสื่อสารให้เด็กเข้าใจว่าสิ่งที่เขาต้องไปเจอเป็นยังไง
เราต้องการ ช่วยคนมากกว่า คือไม่ได้มองว่าเรานี่เขาเป็นนักเรียนนะแต่เราต้องการช่วยเหลือคนคนหนึ่ง
รู้สึก ภูมิใจก่อนเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นลูกศิษย์เขามาก่อน ก็จะภูมิใจในตัวครูมากแล้วก็ภูมิใจที่วันนี้ เขาชวนเรากลับมาทำตรงเนี้ยเพื่อสังคมครูอีกหลายคนก็คงเป็นแบบเราเมื่อก่อนที่ไม่คิดว่า เราต้องลงมาหาเด็กเองคิดว่าเด็กต้องเดินเข้าหาระบบการศึกษาเท่านั้น
วันนี้เราก็มานำเสนอหัวข้อโครงงานเรื่อง เทียนหอมนวดสปาจากเมล็ดลูกจันทร์ค่ะ
โครงงานของผมนะครับก็ชื่อว่าขนุนอ่อนอบน้ำผึ้งครับ
โครงงานของกลุ่มหนูเป็นโครงงานเทียนหอมจากเปลือกส้มโอค่ะ
ด้วยความเชื่อที่ว่า โครงงานวิทยาศาสตร์และการทำแผนธุรกิจ จะช่วยทำให้เด็กสามารถพัฒนาศักยภาพได้มากกว่าที่คิด โดยครูต้องเป็นผู้ช่วยเปลี่ยนชีวิตลูกศิษย์ ครูประทินเลี่ยนจำรูนจึงเป็นผู้สร้างแบบอย่างของกระบวนการจัดการเรียนรู้ โครงงานฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมทั้งการดูแลช่วยเหลือนักเรียนแบบไม่ทิ้งใคร โดยเฉพาะเด็กขาดโอกาสที่ไม่เท่าเทียมผู้อื่นในฐานะหัวหน้าโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงของวิทยาลัยเทคนิคพังงา
คือสอนเด็กดีให้เป็นเด็กดีเนี่ยมันทำง่าย สอนเด็กเก่งให้เป็นเด็กเก่งมันก็ง่าย แต่ถ้าเราสอนเด็กที่ไม่ดีให้เป็นคนดีได้เนี่ย อันนี้คือครูเราต้องเปลี่ยนชีวิตเขาให้ได้
ด้วยความรักความผูกพันต่อการเป็นครูอาชีวศึกษาครูประทินเลี่ยนจำรูนจึงทุ่มเทแรงกายแรงใจรวมทั้งความสามารถโดยหวังให้ลูกศิษย์ได้มีอนาคตที่ก้าวไกล เป็นคนคุณภาพที่ช่วยยกระดับวงการศึกษาสายอาชีพและเป็นผู้ให้ต่อแก่สังคมตลอดไป
พอเราเห็นนักเรียนเราเราจะไม่ท้อ เมื่อเห็นเด็กเขามีความอยากอยากรู้อยากเรียนอยากทำตัวนี้คือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้ครูลุกขึ้นมาแล้วก็เดินต่อค่ะ หัวใจหลักของการทำงานของครูกล่อมจิตคือนักเรียนค่ะ
เป็นเวลากว่า ยี่สิบแปด ปี ที่ครูกล่อมจิต ดอนภิรมย์ ครูโรงเรียนกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการสร้างห้องเรียนที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาให้กับนักเรียน
เราก็เอากิจกรรมเข้าไปให้เขาได้ค้นพบตนเองนะคะว่าเขามีความถนัดอะไรและมีความสุขกับการทำอะไร
ครูกล่อมจิตยังสร้างคุณูปการในการพัฒนาชุมชนอีกมากมาย ด้วยปณิธานที่ตั้งใจไว้ว่าจะกลับไปพัฒนาแผ่นดินเกิด
ชุมชนก็เห็นด้วยกับเด็กนะคะมาร่วมกันทำฝายมาร่วมกันปลูกไม้ปลูกต้นไม้ปรากฏว่าป่าตรงนั้นจากแห้งแล้งจากถูกทำลายกลับกลายเป็นแหล่งอาหารของชุมชน
ไม่เพียงแต่เป็นครูที่มีความรู้ทางด้านวิชาการ ครูกล่อมจิตยังเป็นครูที่มีใจพร้อมในการทุ่มเทเพื่อศิษย์ในทุกด้าน เป็นเพื่อน เป็นทั้งแม่ให้กับนักเรียนในการให้คำปรึกษา และยื่นมือช่วยเหลือศิษย์ให้มีโอกาสและอนาคตที่ดีขึ้นได้
ช่วงนั้นชีวิตมีปัญหา เรารู้สึกว่าชีวิตมันมืดไปหมดทุกด้าน พอครูทราบครูก็ไปรับมาดูแลชี้นำทางชีวิตใหม่ รู้สึกว่าเรายังมีอีกคนหนึ่งที่เขายังคาดหวังที่จะเห็นเราประสบความสำเร็จเนี่ยครับ
คือรักแบบไม่มีเงื่อนไขชีรักทุกคนแล้วก็รักทั้งครอบครัวรักทั้งลูกศิษย์และก็รักที่จะเป็นครูจนถึงทุกวันนี้ครับอาจารย์
ท่านเป็นครูท่านก็คือครูผู้สร้างศิษย์ หญิงแกร่งผู้นำทางชีวิตใครอีกหลายๆคนค่ะ
มองมาเห็นโรงเรียนนี้ปั๊บคือจะเห็นแค่เพียงแค่หลังคามุงแฝกกับเสาธง ไม้ไผ่อะครับต่อขึ้นไป พอเห็นแวบแรกปั๊บ หลับตาอธิษฐานทันทีเลยว่าถ้าตัวเองได้เป็นครูขอมาเป็นครูโรงเรียนนี้
สิทธิชัยจันคลายหรือครูกรุงผู้ซึ่งมีความเป็นศิลปินอยู่ในสายเลือดบวกกับใจรักในวิชาชีพครูครูที่คอยสนับสนุนและสานฝันของเด็กๆให้เป็นจริง
ก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงดีที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้เพื่อให้เด็กเขาได้มีโอกาสให้เด็กเขาได้มีทุนการศึกษาเรียน ผลจากการที่ทำนะครับส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลในระดับประเทศและนานาชาติเป็นที่ประจักษ์
ภาพนั้นได้รับรางวัลกับสมเด็จพระเทพเป็นภาพพระนอนและมีคนปล่อยโคม เป็นประเพณี ของจังหวัดผมภูมิใจมากครับที่ได้รับรางวัล
นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายร้อยรางวัลที่เหล่าศิลปินน้อยผู้ด้อยโอกาสในสังคมชนบท ได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมในชมรมศิลปะเด็กชายแดนจังหวัดสระแก้ว
แล้วนักเรียนคิดว่าทำไงการลง น้ำหนัก
หนูก็อยากจะขอบคุณคุณครูกรุงนะคะ ที่คอยดูแลเป็นห่วงตั้งแต่อดีตคอยมอบโอกาสดีๆให้หนูจนทำให้หนู มีทุกวันนี้ค่ะ
มันคือความภูมิใจที่ใหญ่ ที่ ชีวิตครูคนหนึ่ง ทำได้ ชีวิตนี้เราจะไม่ถอย ชีวิตนี้เราจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าเราจะ ประสบผลสำเร็จในที่การงานหรือไม่ก็ตาม แต่กับเด็กเราจะไม่ไม่ไม่ เราจะไม่ถอยกับเขา เราจะสู้ให้ถึงที่สุด
ครั้งแรกที่มาอยู่ที่โลโคเลยเนี่ยก็เมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว แล้วเราไม่รู้ว่าโลโคอยู่ตรงไหน เราเดินลุยขี้โคลนมาสะพายเป้ใบเดียวขึ้นมา ที่เนี่ยเป็นที่ที่เราจะมีโอกาสทำให้เขาได้พัฒนาความรักความห่วงใยของเขาอะค่ะทำให้ดึงดูดทำให้ มัดเราเอาไว้ให้เราไม่สามารถไปไหนได้ สองชนเผ่าเนี่ยนะคะ เรื่องการสอนเนี่ยเหมือนเราต้องใช้เวลามากกว่าเด็กข้างล่าง ด้วยความที่หนึ่งเขาเป็นชนเผ่าเขาจะใช้ภาษาถิ่น ฉะนั้นการใช้ภาษาไทยของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วเขาจะไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทย เราจะต้องแปล เป็นภาษาไทย แต่ถ้าเกิดเราสามารถทับศัพท์เป็นภาษาของเขา หรือมีรูปภาพประกอบเนี่ยนะคะ เขาจะเข้าใจเร็ว และที่นี่ก็ค่อนข้างจะน่ารักตรงที่ว่าเขา เขาใส่ใจในเรื่องการเรียน เขาอยากจะเรียนรู้นะคะ แต่ว่าก็คือปัญหาคือเรื่องภาษาไทย
เอ่อที่มีครูเอเป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าตอนนั้นเราเป็นเด็กนักเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็เขา ขี่รถขึ้นมาถึงข้างบนเนี่ยเราก็วิ่งไปหาเขาแล้วเราก็คิดว่า เขาทิ้งหลาย ๆ อย่างขึ้นมาสอนเราบนนี้ แม้กระทั่งไฟฟ้าก็ยังไม่มีนะคะ แต่เขาก็มาหนูเป็นเด็กชาวเขาเนี่ยหนูไม่รู้ว่าแรงบันดาลใจคืออะไร เรามาทำตรงนี้เพื่ออะไร เราเห็นตัวอย่างว่าเขามาสอนเด็ก เขาได้ให้ความรู้ ก็คือเราไม่รู้ภาษาไทยเลย แล้วเขามาสอนให้เรารู้และเราพูดได้ สามารถสื่อสารกับคนข้างล่างได้ ก็อยากจะบอกว่า ขอบคุณค่ะ
มันเลยไม่รู้จะเอาคำอะไรมาเปรียบอะค่ะ แต่รู้แต่ว่ารักโลโคแล้วก็ภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ แล้วก็ภูมิใจที่ว่าเราเป็นครู เราตามรอย รอยเท้าพ่อ เราเป็นข้าราชการในพระองค์ เราก็จะทำให้ดีที่สุด และนี่คือเป็นสิ่งเดียวที่เราจะตอบแทนพระองค์ท่านได้ ในฐานะข้าราชการคนหนึ่งที่จะดูแลเด็กชาวเขาตามที่ท่านทรงตรัสไว้ค่ะ